นายหัวช่วงเรื่องบ้านนะครับ อ่าที่ด้านหลังที่เห็นนะครับอ่าแนะนำหน่อย
ครับ ครับลุงชาญครับลุงชาญบ้านทองหล่อ
อ่าลุงชาญบ้านทองหล่อนะครับ
อ่ามีใครมาดูกับเราบ้างแล้ว
อ่า นะครับ อ่าต่อไปก็คือ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าชายเอกครับชายเอกถนน อยู่บนถนนราชราชมนตรีนะเป็นถนนเส้นเชื่อมระหว่างเส้นวงแหวนกาญจนากับ พุทธมณฑลสายหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาจอดรถอยู่ที่ปั๊มปตทริมถนนวงแหวนกาญจนาก่อนถึงเดอะมอลล์บางแคนะครับ เดี๋ยวจากจุดนี้ไปถึงที่ดินเนี่ยนะฮะระยะทางก็คิดว่าน่าประมาณสักสองหรือสามกิโลประมาณนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ริมถนนเลยลักษณะที่ดินเป็นแบบไหนลุยกันเลยครับอ่ะใช่เอกนะครับเนี่ยข้ามถนนราชมนตรี เป็นถนนที่จะไปถึงที่ดินนะครับอ่าให้ดูบรรยากาศกันนะครับ หน้าที่ดินก็จะเป็นถนนราชมนตรีเป็นถนนลาดยางนะครับขนาดก็ประมาณสิบสองเมตรนะนับว่าเป็นถนนเชื่อมระหว่างวงแหวนกาญจนากับถนนสายหนึ่งนะครับ ก็จะสังเกตมีรถเมล์ มีทั้งเส้นนี้มีมีรถสองแถวผ่านด้วยนะครับ หากจะมาทางวงแหวนกาญจนาเข้ามาถึงที่ที่ดินแปลงนี้ก็ระยะทางก็ประมาณสักหกร้อยเมตรได้นะครับแล้วก็อาจจะจากจุดนี้ไปถึงเดอะมอลล์บางแคนะครับก็ประมาณสัก หนึ่ง กิโลเมตรแปด หนึ่งจุดแปด หนึ่ง หนึ่งจุดแปดกิโลเมตรนะครับ หนึ่งจุดแปดกิโลเมตร ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินขนาด สองไร่สามงานกับเก้าสิบสามตารางวานะครับ เป็นที่ดินทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอ่านี่คือสภาพแวดล้อมของที่ดินนะครับ ด้านหลังของที่ดินนะครับก็จะเป็นหมู่บ้านมณฑานีนะครับด้านข้างก็จะเป็นบ้านพักอาศัยก็ใกล้ๆก็เป็นหมู่บ้าน สุภาลัยออคิดนะครับก็ถือว่าเป็น พื้นที่ที่ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับ สภาพที่ดินโดยรวมนะครับก็จะมีต้นไม้กอหญ้านะฮะขึ้นเต็มที่ดินนะแต่ว่าเป็นพืชล้อมล้มลุกนะฮะสามารถที่จะเคลียร์ออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ที่ดินก็จะถมแล้วทั้งแปลงนะครับ ถมมาเมื่อก็เก้าปีที่แล้วนะฮะก็ถมสูงถึง หนึ่งเมตรนะครับถ้าวัดจากระดับถนนนะฮะแต่ปัจจุบันนี้เหลือก็ความสูงประมาณสักเหลือห้าสิบเซนแล้วเหลือครึ่งเมตรนะครับด้วยความที่ว่าที่ดินมันอัดแน่นนะฮะมันก็เลยยุบตัวลงไปนะครับเพราะนั้นที่พร้อมที่จะดำเนินการการปลูกสร้างอะไรต่างๆก็ง่ายได้หน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับก็ ขนาดหน้ากว้าง สี่สิบหก เมตร ลึกก็ หนึ่งร้อยสี่ เมตรนะครับ นี่เป็นภาพของจากเว็บไซต์ของกรมที่ดินนะครับเพื่อให้ดูรูปทรงของที่ดินนะครับ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะเนื้อที่ของที่ดินแปลงนี้ก็สองไร่สามงานกับเก้าสิบสามตารางวานะครับ มาดูเรื่องของการเดินทางกันบ้างนะครับจากแผนที่นะฮะก็จะสังเกตนะฮะว่าการเดินทางก็สามารถเข้าออกได้สะดวกมากๆนะฮะจะวนซ้ายหรือวนขวาก็ได้นะครับหากวนซ้ายนะฮะก็จะผ่าน เรียกว่าซ้ายผ่านตลอดนะฮะเริ่มจาก ตำแหน่งที่ดินมาถึงถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็ระยะทางประมาณสักหกร้อยเมตรเองนะฮะจากนั้นก็มาต่อถึงถนนเพชรเกษมนะฮะ ตำแหน่งนี้นะฮะเป็นตำแหน่งที่สำคัญเนื่องจากว่าจะมีห้างใหญ่อยู่ก็คือห้างเดอะมอลล์บางแคและก็ตรงหน้าห้างนะฮะก็จะเป็น รถไฟฟ้านะฮะสถานีหลักสองนะฮะมุ่งตรงไปเข้าเมืองนะฮะก็จะผ่านห้างเทสโก้โลตัสนะฮะใกล้ๆกันก็จะถึงอีกสถานีหนึ่งก็ สถานีรถไฟฟ้าบางแคนะก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับที่จับจ่ายใช้สอยคือตลาดบางแคนะครับจนไปถึง ถนนสายหนึ่งนะคะก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะฮะต่อไปอีกหน่อยก็จะถึงถนนราชมนตรีให้เลี้ยวซ้ายนะครับก็จะผ่านทั้งตลาดสดและโรงเรียนนานาชาติ เอส ไอ เอส บี นะครับจนไปถึงตำแหน่งที่ดินนะครับก็จะสังเกตว่าลักษณะการเดินทางจะเป็นรูปทรงวงกลมที่ดินแปลงนี้ตามผังเมืองในปัจจุบันเป็นพื้นที่สีเขียวลายนะครับล่าสุดคณะกรรมการ ผังเมืองก็ได้ปรับขึ้นเป็นพื้นที่สีเหลืองแล้วเพียงเราประกาศใช้นั่นก็หมายความว่าการใช้ประโยชน์และก็มูลค่าของที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนครับที่ดินแปลงนี้ต้องบอกว่าเป็นที่ดินเพื่อการลงทุนเนื่องจากพื้นที่โดยรอบได้พัฒนาแล้วนะครับใช้ทำเป็นที่อยู่อาศัยก็ได้ตึกสำนักงานก็ดี หรือจะเป็น warehouse หรือจะเปิดเป็น sport complex ก็ยังได้ครับ ฉะนั้นแล้วใครเห็นก่อนมาดูก่อนก็มีโอกาสได้ตัดสินใจก่อนนะครับ ด้วยราคาเพียง หกหมื่นห้าพัน บาทต่อตารางวาถือว่าเป็นราคาตลาดที่น่าจับจองมากๆนะครับนายหัวชูรูบ้านก็ขอฝากติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตาม เพจบ้านและที่ดินฝั่งธนบุรีด้วยนะครับขอบคุณครับ